อยู่ทีมพี่เลี้ยงคนไหนก็ได้ หนูปรับตัวแถมเก่งมากๆ ระยะเวลาผ่านมาไม่กี่วันเองนะครับ เราได้เห็นพัฒนาการที่ดีของตุลาเยอะมากๆ หลากหลายเรื่องราวเลยนะครับ โดยเฉพาะการแสดงออกเวลาที่อยู่กับพี่เลี้ยงแต่ละคน ตุลาจะเลือกทำแบบไหนก็ได้ครับ ตามที่เขาสะดวก เราจึงเห็นตุลาในหลายๆบุคลิกมาก ตุลาเขาเนี่ยปรับตัวเก่งมากๆเลยครับ พี่เลี้ยงแต่ละคนแต่ละทีมมีบุคลิกที่แตกต่างกันออกไป ทีมพี่ถากับพี่จักรเนี่ยคือทีมใหม่ครับ แบบสดๆร้อนๆเลย รวมดาวมือยิงทั้งนั้น แต่ต้องมาเลี้ยงเด็กเบบีแบบตุลา ภาพจะออกมาแบบไหน เราคาดเดากันยากมากเลยนะครับ
ล้างขาล้างขา
พี่แอดครับ จะออกมาแบบไหนก็ได้ครับ หนูชอบหมดแหละครับ แค่มีคนอยู่กับหนูทั้งวันทั้งคืน ตุลาก็พอใจแล้วแหละครับ ง่ายจังตุลา หนูเป็นเด็กว่านอนสอนง่ายไงครับพี่แอดครับ หรอ ตุลาเขาเนี่ยจะเรียบร้อยมากๆครับ เวลาที่อยู่กับพี่เลี้ยงที่เป็นผู้ชายครับ ดูสิครับขนาดเล่นน้ำเนี่ย
ช้างอาบน้ำเก่งจังเลย
ยังเรียบร้อยขนาดนี้เลยนะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยช้างมุดน้ำช้างมุดน้ำ
พี่แอดครับ หนูเกรงใจพี่จักรกับพี่ถาฮะเกรงใจเป็นด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ช้างมุดน้ำครับช้างมุดน้ำ
พี่แอด หนูเป็นน้องของพี่นะ
อุ้ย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 
พี่ว่านะตุลา หนูดื้อกับพี่เขาบ้างก็ได้นะ เหมือนที่หนูเล่นกับพ่อสอนของหนูไง
เย็นสบายเลย
เป็นผู้ชายเหมือนกันเลยกับพี่จักรกับพี่ถาน่ะ
ชื่นใจชื่นใจจังเลยอุ้ย
เดี๋ยวก่อนสิครับพี่แอด หนูจะรอให้พี่จักรกับพี่ถาเนี่ย
อุ้ย อุ้ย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 
ตายใจก่อน เดี๋ยวเจอแน่ๆ
บุ๋ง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  บุ๋ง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  บุ๋ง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 เอาเอาเอา บุ๋ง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  บุ๋ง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 
ใช่เลยครับ
อุ้ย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 
ผมคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนที่พ่อสอนของตุลาเขาโดนแหละครับ
อุ้ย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 
การได้เล่นน้ำกับสภาพอากาศที่กำลังร้อนอบ
ช้างอุ้ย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 
การได้เล่นน้ำกับสภาพอากาศที่กำลังร้อนอบอ้าวแบบนี้เนี่ย ช้างเนี่ยถ้าได้แช่น้ำเย็นๆแบบนี้แล้วก็
กอตูดกอตูด กอตูดกอตูด
ถือว่าเป็นกิจกรรมสุดโปรดเลยก็ว่าได้นะครับ การออกอาการกล้าๆกลัวๆเกรงๆแบบนี้ของตุลาเนี่ย
สปาช้าง
น้องเนี่ยคงยังไม่มั่นใจนะครับว่าพี่เนี่ยจะเล่นกับหนูแบบไหนได้บ้าง
เอาครีมอาบน้ำยี่ห้ออะไรดี
แล้วหนูเนี่ยจะเล่นแบบไหนกับพี่เขาได้บ้าง
สำหรับ ช้างน้อย
แต่ก็ถือว่าตุลาปรับตัวได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ กล้าที่จะเลือกทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่พี่บอกให้ทำ
เออ เออดึงสายยางไปเล่นเองเลยเออ
ให้เล่นน้ำก็เล่น ให้อาบน้ำก็อาบน้ำ ให้นอนน้องก็นอน ตุลาเนี่ยก็เก่งอยู่นะครับ ก็ขอชื่นชมและขอบคุณทีมพี่ถากับพี่จักรนะครับ
เก่งจังเลยช้างอาบน้ำเก่งจังเลย
ที่ช่วยดูแลน้องและก็ดูแลอย่างดีเลยครับ
วันนี้ช้างโชว์หนึ่งรอบเสริมหล่อเสริมหล่อ หวีหวีเลยเสริมหล่อให้หน่อย
ขอฝากแม่ๆสนับสนุนกลุ่ม save คน save ช้างด้วยนะครับ
อาบน้ำหวีผมนอน
เพื่อสนับสนุนคนทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังในการช่วยเหลือดูแลสัตว์ป่า
หวีผมหวีผม
หลังจากที่โอนแล้วช่วยแจ้งพี่จันกับพี่ปลาในกลุ่มด้วยนะครับ
เหยี่ยวต้องเข้าแล้วเนี่ย
พอน้องตุลาอาบน้ำเสร็จแต่งหล่อ เขายังไม่ง่วงนะครับ อยากจะเล่นกับพี่อีกสักหน่อยหนึ่งครับ ก็เลยอยากลองงับอยากลองกินหัวพี่จักรดูบ้างครับ
เก่ง อยู่ต้องข้างๆกันเลย ช้างงับหัวช้างงับหัวอุ้ยอุ้ยอุ้ย ช้างงับหัว ช้างจะกินคน ช้างจะกินคน ช้างจะกินคนแล้ว
อาการแบบนี้ก็คือเริ่มจะเชื่อใจพี่บ้างแล้วล่ะครับ
งับ ช้างกินคน หิวจัด
เสร็จภารกิจก็กินนมต่อ แล้วก็ นอนครับ ตื่นขึ้นมาก็คงจะเป็นหน้าที่ของพี่สอนต่อเลยครับ
ช้างหิวนม
เดินจนงอม
นิดเดียวนิดเดียว